ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะอยู่ในกับเกม Terraria ฮะ Minecraft ก็ห่างหายไปยาวยาวเหยียดเลยนะฮะยาวหายไปนานมากเลยนะ เนื่องจากไม่มีโอกาสได้เล่นนะฮะ เพราะว่าติดปัญหาหลายเรื่องนะ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะ ก็เลยหัน แค่เกม Terraria ยาวเลยนะ ว่างๆคอยไปลงนู่นแล้ว Minecraft นะฮะ ก็ จะว่าของผมเยอะมากเพราะผมไม่ได้ลงหลายวัน ผมบอกเลยนะ มันจะไม่เชื่อมต่อนะสำหรับคลิป Terraria ต่างๆนะเพราะว่าผมเล่นตลอดเวลานะฮะ ก็คือของมันจะไม่ติดต่อกันนะฮะ เห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ นี่ฮะความแตกต่างจากวันคืนสุริยุปราคาที่ผมเล่นมานะฮะ ตอนแรกเกิดวันคืนวันสุริยุปราคาใช่ไหมผมก็เล่นนะครับ ก็คือแรกผมก็ลงคลิปไปแล้วนะแต่ครั้งแรกของสุริยุปราคาที่เกิดนะ หลังจากมันเกิดครั้งแรกฮะ แล้วผมปิดคลิปไปนะฮะ แล้วผมก็เล่นไปเรื่อยๆฮะพอไม่ในคืนถัดไปนะฮะ มันเกิดขึ้นอีกคืนนึงอีกรอบนึงผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นอีกรอบนึงนะ ก็คือผลนั้นผมก็ได้นู่นได้นี่ได้ตังค์มาเยอะอยู่พอสมควรนะได้ประมาณ1แพลตินัมนะ ก็เยอะอยู่นะฮะ ก็ประมาณ100โกลนะ1แพลตินัมก็เยอะฮะ แล้วคราวนี้นะฮะ ดาบ Broken Sword อะไรที่ผมได้จากการสู้กับพวกแวมไพร์นะ นี่ฮะ อย่างที่เห็นเลยผมได้อะไรมาฮะ นี่ฮะ ดาบนี่นะ เอาไป craft รวมกับดาบอันใหม่นะ แล้วดู damage มันฮะ 97 ฮะ ขึ้น up ขึ้นมามากนะจาก 50ที่ผมใช้ก็คือ 55 นะ อันเก่านะ 55 ขึ้นมา 87 นะ แล้วนี่ผมก็ไปกด up นะ ก็ขึ้นมาเป็น97 นะฮะ ก็คือ craft รวมกับ Night Edge นะฮะ ดาบ Night Edge นะ ก็กลายเป็นชื่อ True Night Edge นะฮะ เมื่อรวมกับ Broken นะ อันนี้ผมไป craft อีกทีก็กลายเป็น Sharp True Night Edge นะ ไอ้ Sharp True Night Edge นะฮะ ก็โอเคเลยนะฮะ damage 97 เลยทีเดียวนะฮะ และปีกผมก็เปลี่ยนแล้วนะ เป็นปีกค้างคาวนะ ได้มาจากแวมไพร์นะ Broken Wing นะ Broken Wing นะ ก็คือเอามา craft เอาปีกค้างคาวที่พังแล้วนะ เอามา แล้วก็ผมก็ไป craft รวมกับไอ้รู้สึก Soul of Fire นะ ก็คือจะได้ไอ้ปีกนี่มาเท่พอสมควรนะ แล้วก็ใส่ชุดของโจรสลัดนะ ก็ตอนแรกก็มีหลายชุดที่ผมเลือกนะ แต่ก็สุดท้ายก็ใส่ชุดนี้นะ ไหนวะ ไม่เกี่ยวเลยนะ แป๊บนึงนะ นี่ชุดคาวบอย ชุดคาวบอยนะ แล้วก็ชุด steampunk นะ แร่ก็ขายผมก็ลดขายบ้างแล้วนะ นี่ก็กำลังไม่ค่อยได้ไปหาแร่เลยนะผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะจะพาไปกับพบกับบอสผึ้งนะฮะ นี่ก็ห้อง crafting ของผมนะจะพาไปเจอกับบอสผึ้งฮะ วันนี้เดี๋ยวไปกันเลยนะ ก็มัวบ่นอยู่ที่บ้านฮะ ไม่ได้ไปตีสักทีนะ อาจจะมีแหลกล่างนะ แล้วก็นี่ฮะ มีสัตว์เลี้ยงใหม่ฮะ เป็น werewolf นะ ก็ไม่รู้คลิปไปแล้วผมลงหรือเปล่านะแต่นี่ผมก็ลงแล้วนะ เป็น werewolf นะ แล้วก็ผมได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ โคตรชอบเลย ตอนกลางคืนผมจะกลายเป็น werewolf นะ จริงๆ <coughs> สักครู่นะ ไอนะ ไม่สบายนิดนึง เป็นเท่เลยนะ ปีกเนี้ย Batwing นะ นี่ฮะ โอ้ ยอดนะ ได้มา ก็คือถ้ากลางคืนปุ๊บผมจะกลายเป็น werewolf ฮะ ดาบนี้ผมที่เคยแรงสุดถึงเนี่ยครับ ขีด200เลยฮะ สุดยอดนะ แรงมาก เคยได้ขีดได้120กว่านะฮะ นี่ลงไปเลยนะ ลงไปข้างล่างกันนะ เอ้ย ผมไม่ลงทางนู้นเลยวะ นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปเจอกับบอสผึ้งครับ เฮ้ย เฮ้ย แพทเทล่าฮะ แพทเทล่าฮะ บอสแพทเทล่าอยู่ตรงนี้ฮะ ไอ้สีชมพูอะไร ดอกของต้นแพทเทล่านะ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายคลิปโชว์นะ โอ้ย เพราะตอนนี้ผมมั่นใจว่าผมไม่ไหวนะ ผมจะทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วฮะ โห เจอแพทเทล่ามันสุ่มเกิดนะ มันไม่สุ่มทุกที่นะ มันสุ่มทุกเวลานะ แพทเทล่า ดอกแพทเทล่ามันจะสุ่มเกิดใน jungle นะฮะ ก็คือบอกเลยว่าตอนนี้ผมยังไม่มีโอกาสที่พอมากพอที่แบบ จะไปสู้กับมันนะฮะสำหรับบอสแพทเทล่า นี่แร่เขียวผมขุดยังขุดไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าผมขุดแร่เขียวได้เมื่อไหร่แล้วผมจะไปตีกับบอสแพทเทล่าฮะ ก็คือมันต้องใช้บอสไอ้ hollow bar นะ แล้วประเด็นก็คือ hollow bar ผม เนี่ยมันมีน้อยแล้วต้อง โอ๊ย แพทเทล่าอีกทีนึงแล้วฮะ แล้วโอ๊ยผมก็นึกว่าตีแล้วมันจะเกิดที่แท้ต้องขุด น่าต้องขุดนะ แพทเทล่านะ ไม่ไหวหรอกฮะ แพทเทล่า นี่ก็แร่นี่ก็มีแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ พอแล้ว เอาคราฟชุดได้ก็พอละ โหดแล้ว พอแล้ว ทางไหนเนี่ย ครับสักครู่นะฮะ โอ้โห เจอแพทเทล่า2จุดเลยฮะ นี่ไงเจอแล้ว คลิปนี้เรามาเจอกับบอสกากๆฮะ นามว่าบอสผึ้งนะ โอ้ย ที่ผมมาตีมันไม่ใช่เพราะอะไรนะ ผมจะมาเอา NPC ของผึ้งนะ พอค่ายบอสผึ้งได้มันจะมี NPC ตัวหนึ่งนะ เป็นของผึ้งนะ ผมอยากได้มากเลยนะ บอสอากาศเขาไม่เทพหรอกฮะ แป๊บเดียวก็ตายแล้ว Queen Bee นะ ดูไว้นะ เฮ้ย 2ตัวเลยเหรอ เฮ้ย มาไงเนี่ย ไม่เป็นไรเราสู้ได้ 2ตัว บอส 2ตัว สู้ได้ฮะ เคยสู้มาแล้วนะฮะ แต่ก็งงนะทำไมมันถึง2ตัวเลยอะ นี่ฮะ ข้อดีของการเจอกับบอสผึ้งนะ ถ้าเราถึงเราตายแล้ว มันก็ตามยังตามเราไปเกิดนะ ถึงเราเกิดใหม่ มันก็ตามไปนะ คือข้อดีมันไม่หายไปเลยนะ แล้วก็เรามีจุดฮิวนะ คือเป็นน้ำผึ้งนะ มันจะฮิวให้เราด้วยนะ อ่ะ ผมรอมาเลยอ่ะ อ่อนให้มันหน่อย อ่อนให้มันหน่อย อ่ะ ปล่อย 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 มาปักทอสนะตายแล้ว โอ้โหได้บีได้ปืนผึ้งด้วยนะ โอเคระดับหนึ่งเลยนะอันนี้ ตายซะ ตายแล้วนะ ได้แล้วมั้งเนี่ย ขอผึ้งเสียเป็นของดีนะ นี่อันนี้ดีมากผมชอบผมก็ใช้อยู่นะ แต่ว่าผมเอาไปเปรียบไปครับกับฮันนี่บอลลูนแล้วนะ ถือว่าโอเคเลยนะ คือเวลามีคนมาตีผมมันจะ ผึ้งจะไปลุมล้อมมันนะ อุ้ย เฮ้ยไปนะ โอ้โหแพทเทล่าฮะ ที่ summon แพทเทล่าเยอะอย่างงี้ไม่รู้นะฮะโอ้โหเต็มเลยนะโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าผมสู้กับบอสแพทเทล่าไม่ไหวนะจริงๆ เฮ้ย มีลองไหมไอ้ลองไหม ไอ้ลองไหมล่ะ เฮ้ย มีอีกทีมด้วยฮะเดี๋ยวเราตีเผื่อมีบอสอีกตัวนึงฮะ ก็น่าจะมีบอสอีกตัวนึงแหละฮะ เฮ้ยหรือว่าไอตัวนั้นมันมาจากที่นี่วะ น่าจะใช่แล้วมาจากที่นี่นะบอสอีกตัวนึง ตอนนี้พวกเลือดทองผมว่าเลือดเต็มแล้วนะ มันกลายเป็นของหาง่ายไปแล้วอ่ะ นี่เลยเจออีกแล้ว โอ้ย มีซอง เอาเปิดแล้ว โอ้โหลองสักตัวนะลองสักตัวนะสำหรับบอสแพทเทล่านะฮะ มาลองกันแล้วนะผมรู้แล้วว่าผมไม่ไหวอ่ะแต่แบบยังไงอยากลองอะเฮ้ยอยากลอง บอสแพทเทล่าเกิดแล้วนะ แพทเทโอนี่ไงเจอแล้ว เป็นบอสที่โหดตัวนึงเลยนะจริงๆ นี่ฮะ โหดมากเลยนะ แต่ว่าโอ้ยถึก เลือดอยู่ที่ 80,000 นะจำได้เลยนะ โอ้ย ตายแน่เลย โอ้ย ตาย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 กันได้นะฮะ <sighs> โดนฆ่าบายซีดนะฮะ โดนซีดฆ่าตายนะ โอ้ยเซ็ง หายไปแล้วนะวอตเพนล่านะ ไม่ไหวจริงๆเลยนะฮะ ต้องของพร้อมกว่านี้นะ อย่างน้อยผมชุดเอาจะเอาชุดแอดามิไนท์ ให้ได้ ชุดแอดามิไนท์ก็คือชุดของ สักครู่นะ อุ้ย นี่ฮะชุดแอดามิไนท์ ผมต้องได้ชุดนี้ก่อนนะ ถึงผมจะไปพร้อมตีนะฮะ และนี่ก็ผมทำวาร์ปนิดนึงไว้นะ เป็นวาร์ปของบ้านบ้านฟาร์มนะ ก่อนนอนทุกคืนเลยนะ ผมจะมานอนผมจะแบบเปิดเนี่ย โอ้ย แบตจะหมดนะ นี่ฮะผมจะมาเลยยืนแช่น้ำนี้นะ ก็คือถ้าน้ำอยู่ครึ่ง ตัว monster ที่อยู่ในบริเวณที่เป็น monster น้ำนะ มันจะมาฆ่าเรานะเนี่ยมันจะรุมฆ่าเรานะ แต่มันจะพุ่งมาเราเลย แล้วผมก็คือวางลาวาไว้อย่างนี้นะแล้วก็วางกล่องไว้นะคือพอมันเข้านี่มันจะตายเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นั่นแหละฮะ ก็ได้ เมื่อเช้าก็ไม่เคยได้ key เลยนะจริงๆ แต่ได้ที่ผลิต key มานะ ตัวหนึ่งของเป็นวอลของ Hollow Moss key นะ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็ง Hollow นะ ก็คือมันจะ มีถ้ามีเกิน300บล็อกนั่นมั้งฮะมันคือมันจะนับเป็นว่าเป็น biome ของมันนะ ไอ้บล็อกนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น frozen นี่ก็เป็น frozen นะ เดี๋ยวผมจะทำแยกนะฮะ เดี๋ยวผมทำเลยไปนิดนึงนะ ตรงนี้นะบริเวณนี้นะเป็นของ frozen อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่า frozen ตรงนี้มันก็ ทับกับ jungle ตรงนี้นะ ไม่ก็ jungle มันนะผมเลยไม่ได้นะ ไม่เคยได้ key ของ jungle เลยนะ เดี๋ยวลองบินดูนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าแถวนี้มันมี เมืองลอยฟ้าหรือเปล่านะ โจะ เริ่มบินสูงโอ้ยมีไม่มีด้วยฟุกเว้ย ฟุกมากเลยนะเจอด้วย มีอะไรเนี่ยเกืองม้าเหรอ จะไม่รับ fall damage นะ ก็เอาทำไมมีปีกแล้วนะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง fall damage นะ โอเคฮะ ทำจุดไฟไว้ฮะ แค่นี้ NPC ก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้แล้วนะ อย่างเช่นตรงนี้นะ NPC Pirate ก็มาอยู่นะ อ๋อ สำรวจแป๊บนึงนะ แต่ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะ คือมันจะสุ่มไง มันจะอยู่บริเวณน้ำนี่แหละนะฮะสำหรับเมืองลอยฟ้านะ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลองมาปีนหาดูนะฮะ มันจะมีดาบของสตาร์ด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ไม่ได้มีอะไรแล้วนะฮะ ก็คือสำหรับคนที่แบบ เอ้ย channel ผมเป็น channel ไม่ดังนะ แต่ก็ผมอยากให้ subscribe ไว้นะ เพราะว่าผมก็จะลงเรื่อยๆนี่แหละฮะ เรื่องนี้เป็นช่วงของ เดือนธันวานะ เดือนธันวานะ เน้นย้ำเดือนธันวานะ มันจะมีกิจกรรมนะ ก็คือกิจกรรมหนึ่งก็คือ ทั้งธันวาคมนี้นะ จะมีกิจกรรม รู้สึกจะมีแบบ จะมีบอสตัวหนึ่งนะ เป็นบอสของช่วงนี้นะ เป็นช่วงของว่าเดือนธันวานะ แล้วก็จะมีเวลาฆ่าซอมบี้ สองเอ็มนี่อีกพวก monster นะ มันจะ drop กล่องแบบนี้นี่นะ แล้วก็ลองเปิดนะ บางทีก็ไม่ได้ของ บางทีก็ได้ของนะฮะ แต่รู้สึกถ้าได้ของจะเป็นเสียงวิ่งวิ่งนะ เมื่อกี้นะ ได้อะไรก็ไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ กลับบ้านเราดีกว่า เครื่องวาร์ปสามารถวาร์ป NPC ได้ด้วยนะ เน้นย้ำนะ และนี่ฮะ จุดปั๊มผมฮะ เนี่ยให้ดูเลยฮะ นี่ฮะ ให้ดูนะ ปั๊ม จุดปั๊ม นี่ฮะ เห็นอะไรไหมฮะ ใช่ฮะ ไว้ปั๊มกล่องฮะ มันเป็นบั๊กนะฮะ มันบั๊กได้นะ นี่ วาง วางแล้วทุบ วางแล้วทุบนะ นี่นะ วางขวดแล้วก็ทุบ วางขวดแล้วก็ทุบนะ มันจะวางกล่องมาวันนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ก็คือผมเก็บให้ 99 ก็ขายนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณจริงๆนะ สำหรับการรับชมนะ สำหรับคนที่ดูอยู่ก็ ผมรักทุกคนนะ จริงๆ เนี่ยฮะ กลางคืนแล้วกลายเป็น werewolf แล้วนะ ก็คือสำหรับคลิปนี้นะ ขอจบเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กด sub กดไลค์ด้วย รู้แหละ ไม่มีไม่กี่คนที่มากดไลค์นะ ฝากไปเท่านี้นะ สวัสดีครับ